รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องเก้า McOT HD
ร่วมกับ GreatStar Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Guest Star Art Show
สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมกันต่อกับการพาชมผลงานศิลปะอันล้ำค่าและระดับตำนานกันที่ทิสโก้ค่ะ เดี๋ยวตามไปชมกันในรายการค่ะ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะแบบว่าร้องไห้ มันระทมไงค่ะเหลืองระทม <laughs> แต่แต่โยอะระทมกว่าเลย เพราะว่าติดตาต้องใจกับงานชิ้นนี้มาก ชิ้นนี้สวยสวยมากเมื่อสักครู่ยังคุยกันบอกว่าเป็นชิ้นที่เหลือละในสมัยนั้น เหลือคือไม่มีใครเขาเอาเราก็เลยเก็บเอาไว้
ใช่ครับ ชิ้นเหลืองระทมเนี่ยฮะเอ่อก็คือเอ่อปีที่สร้างนี่ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
นะฮะเอ่อของอาจารย์สุชาวสิงคเนศ
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่เรียนว่าสมัยก่อนเราใช้วิธีเอ่อจัดนิทรรศการในออฟฟิศแล้วก็ให้ศิลปินนำงานที่ดีที่สุดมา
ค่ะ
แล้วก็เอ่องานไหนที่ถูกซื้อออกไป
ค่ะ อือหือ
เหลือทิสโก้ก็ดึงเข้าคอลเลกชันมาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างชิ้นแบบนี้ก็คือเป็นชิ้นที่เอ่อเราเก็บเพราะว่าไม่ได้มีใครซื้อ
ก็เลยสันนิษฐานเองเหมือนกันตั้งว่าสงสัยคนที่เอาไปคงจะเป็นงานที่ดูสบายกว่านี้ คงจะดูแบบว่าแบบไม่ไม่ได้แบบโหด เพราะว่าคนในสมัยยุคนั้นอาจจะไม่ได้ชอบงานที่ดูแบบยากเกินไปมั้งคะ
ก็เดาว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
เดาว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
เดาว่าเป็นอย่างนั้น
แต่ชื่อเหลืองระทมอันนี้นี่โยชอบชื่อมากเลยอะพอทราบประวัติของชื่องานไหมคะ
ได้ยินชื่ออาจารย์สุชาวกันนะครับ ว่าท่านเนี่ยก็เหมือนกับแวนโก๊ะเมืองไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหนึ่งก็โดยฝีมือของท่านนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งก็คือโดยโดยความยากลำบากในการ
ค่ะ
ดำรงชีวิตในฐานะศิลปินของท่านนะครับ
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ท่านเอ่อยังอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยเอ่อคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็ก็เดินทางขึ้นสำเภาไปที่เอ่อเมืองจีน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอ่อไม่กลับมาอีกเลยนะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยก็จะเป็นเอ่อคนที่คิดถึงเอ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ค่ะ
พี่สาวมากนะครับ เอ่อแล้วก็ท่านเนี่ยเอ่อไม่มีบ้านนะครับเป็นของตัวเองนะฮะก็อาศัยอยู่บ้านเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ความรู้สึกของท่านนี้ก็แสดงออกมาในงานในในภาพนะว่า
ค่ะ
ท่านอยากจะมีบ้าน
อือฮึ
นะครับ ท่านคิดถึง พี่นะครับในในภาพนี้ก็คือพี่นะครับเป็นพี่ผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บ้านที่ว่าท่านคิดถึงเนี่ยก็ไม่ใช่บ้านในเมืองไทย
อือฮึ
นะเพราะสังเกตดูมันก็คือเป็นทรงของบ้านที่ ในเมืองจีน
ที่เมืองจีน
นะมีปล่องไฟมีอะไรนะครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งภาพแห่งแห่งความคิดถึงภาพที่ได้เห็นถึงความทรงจำนะคะ
ก็มีมีเรื่องเล่าตลกตลกว่าท่านไปไปหาหมอนะหรือหาหมอฟันที่เป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ท่านก็มอบภาพให้นะฮะเป็นเหมือนกับอ่ะเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแต่ว่าปรากฏว่าคุณหมอไม่กี่วันก็เอามาคืนนะบอกว่าลูกลูกร้องไห้ <laughs> ลูกไม่ชอบ
อ่ะ
นะฮะ แล้ว ชีวิตท่านก็ยากลำบากนะในในการขายงานนะครับ
ก็ ค่ะยังเคยจำได้ว่ามีเคยเคยบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครจะคลอดลูกเนี่ย เขาจะไม่ให้ดู
<laughs>
<laughs> เขาจะไม่ให้ดูภาพของอาจารย์สุเชา เพราะอาจเพราะมันมีความสะเทือนอารมณ์อาจจะได้มีผลกระทบถึงลูกในท้องอันนี้อันนี้เขามีมีกันพูดกันแบบว่าขำๆนะคะในในประวัติมีอยู่
โอ้
เพราะงานสะเทือนเห็นแล้วก็รู้สึกสะเทือนอารมณ์เห็นแล้วก็หดหู่
อืม ครับ
แต่ว่าเสน่ห์ของความงานของอาจารย์สุเชาก็อยู่ที่ความหดหู่
ฮะครับ
อันนี้แหละ
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะฝีแปรงของอาจารย์ก็เด็ดเดี่ยวมาก เข้มแข็งมาก เราจะเห็นสีที่แบบไม่เหมือนใครอะค่ะ โดยเฉพาะแบบว่า stroke แบบสีที่ย้ำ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 ลงไปจนขึ้นแบบ ขึ้น texture ขนาดเนี้ยค่ะ
ก็เป็นเป็นความเอ่อระทมเป็นความเศร้านะเป็นความคิดถึงที่ท่านรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ระบายมันออกมานะใน
ค่ะ
ในในภาพ
ค่ะ
ในงานศิลปะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่สุดยอด masterpiece ของอาจารย์สุเชาในประเทศไทยณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมคะ แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เรามาพูดคุยกันต่อค่ะ Guest Star Art Show ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในรายการกับคุณไพรัตน์ค่ะ
แล้วก็คืองานศิลปะที่ดีมันต้องคุยกับคนนะ นะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นบอกว่างานบางงานบางงานน่ะ เราเห็นแล้วก็เออก็ดีนะ แล้วก็มันก็ผ่านไปเพราะเขาไม่ได้คุยกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขาคุยกับเราเนี่ย มันก็ทำให้เราสนุกกับมัน
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่บอกว่าแถบนี้ก็จะมีความแบบเป็นงานโมเดิร์น
ครับ
นะคะ
เป็นงานของอาจารย์ปรีชาอรชุนกะ
อ่า
นะครับ สองชิ้นนี้นะครับ
นี่นะคะ สองชิ้น
ก็เป็น colorist ที่สำคัญของเมืองไทยนะครับ
ค่ะ ถ้าใครชอบอาจารย์สมศักดิ์ชาวธาดาพงศ์นะคะ อาจารย์พิชาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นๆกัน ก็จะอยู่เขาเรียกว่าเขาจะเขาเคยเคยมีกลุ่มศิลปินไว้
ครับ
กลุ่มไว้ค่ะ
อืม อืม
ซึ่งกลุ่มไว้นี่ก็จะประมาณสีสันแบบนี้แหละค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นงาน
อันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หลายคนชอบนะฮะงานของเอ่ออาจารย์นิติวัตุยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นภาพทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
นะครับ ใน ในยุคนู้นนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเรือโยงเนี่ย มันจะไม่เหมือนเรือโยงสมัยนี้นะฮะ
อืม
ครับ แล้วก็ถ้าเรายืนดูอยู่สักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่า อ๋อ มันค่อยๆเคลื่อนคล้อยไปเรื่อยๆนะฮะ อาจารย์สมศักดิ์นะฮะ
นี่ไงคะ
ครับ
แต่ชิ้นนี้เป็นชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ครับ ในทิสโก้เนี่ย ก็เนื่องจากเป็นออฟฟิศเราก็ไม่ค่อยจะมีสถานที่สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ติดงานชิ้นใหญ่ๆเท่าไหร่นะจะมีน้อยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่ามีคือชิ้นแต่ละชิ้นที่เห็นก็พอดีกับสถานที่นะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยจัดพวกงานประกวดนะ
ค่ะ
งานประกวดเนี่ย
เพราะมาแต่มีแต่ชิ้นใหญ่ๆอ๋อใช่
มันจะมีชิ้นเป็นฝาบ้านเลย
เพราะว่าอยากจะถามเหมือนกันเอ๊ะ ทำไมทิสโก้ไม่จัดงานประกวดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะหลายที่ก็จะมีแบบงานประกวดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหน
มันใหญ่มากนะคะ อันนี้นะคะ
อันนี้ที่ผมพูดถึงเรื่อง เรื่อง เอ่อ พัฒนาการของของงานอาร์ตเนี่ยฮะ
ค่ะ อือฮึ
คือบางจังหวะมันก็จะมีแนวคิดบางอย่างเนี่ยมันเริ่มเป็นที่แพร่หลาย
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินไทยก็จะหยิบมาลองทำดู
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยอาจารย์อิทธิคงคากุลก็
ค่ะ
ก็ทดลองทำในแนวของ
อือฮึ
Sharp Edge
ค่ะ
นะฮะ ก็ดูก็จะรู้สึกว่ามันคมแล้วมันขูดกันมันกรีดนะฮะ
ใช่
ครับ
เส้นคมมาก
อืม แล้วเราก็ดูแล้วเราก็จะเสียวฟัน
เพราะเห็น เห็นความตัดกันนะคะ ตัดกันแล้วให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกกับ กับสิ่งฟอร์มที่ให้อยู่อะค่ะ
อืม ก็สนุกดี
ค่ะ ดูแต่ละอันก็นี่ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ สื่อผสมนะคะ อย่างชิ้นนี้
ส่งอาจารย์วิโชติครับ
อาจารย์วิโชค อาจารย์วิโชคเป็นเจ้า พูดแล้วก็คิดถึงนะคะ เจ้าเทคนิคสื่อผสมนะคะ นี่ อันนี้ ให้ทายว่าของใคร
เอ่อ
<laughs> อาจจะช่วงใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจารย์ช่วงนะเดี๋ยวชื่องานไม่ได้ชื่อหอยนะครับ <laughs> ชื่อชื่องานชื่อทะเล
ทะเลนะคะ
นะฮะชื่องานชื่อทะเล อันนี้ก็จะโป๊นิดหน่อยนะครับ ก็ตามสไตล์ของอาจารย์ช่วงนะฮะก็จะ
อ่าจะมีความอีโรติกหน่อยงานของอาจารย์นะคะ
อืม โรติกนะแนวเป็นไทยๆ
ค่ะ
นะครับนะ
ชิ้นนี้ยังไม่เท่ากากีนะคะ
เอาไม่ไม่เท่านะไม่เท่า
<laughs> นะคะชิ้นนี้ชิ้นนี้ยังยังยังแค่เซ็กซี่ค่ะเบาๆนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่เก่ามากเลยครับ
ค่ะ
อ๋อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
ค่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างเก่า
และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างอย่างทั้งทั้งหลายทั้งปวงแล้วอย่าง ปกติแล้วในทิสโก้นี่เรามีทั้งหมดกี่ชั้นคะ
ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั้น เราเรา
ค่ะ
occupy อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ค่ะ
อ่าก็จะอยู่ชั้น หนึ่ง สอง สามสี่
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
หก
ค่ะ
เจ็ด แปดเก้า
ค่ะ อือฮึ
ชั้น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ค่ะ
จะมีอยู่ประมาณสัก สาม ชั้นนะฮะที่ไม่ใช่ของคนทิสโก้
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ว่าเราจะมีงานแบบเหมือนกับว่าเวียนติดหรือว่าแต่ละอันนี้ก็จะมีเหมือนกับ ตรงนี้ไว้เลย
เรากระจายติดอยู่ในในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ถ้ารูปเล็กๆหน่อยก็อยู่ในห้องนะ
ค่ะ
รูปชิ้นใหญ่หน่อยก็ต้องมาอยู่ตามทางเดิน
ค่ะ
นะฮะงานที่เป็นพวก Master Artist หรืองานศิลปินแห่งชาติเราพยายามจะไว้ที่
ค่ะ
ฟลอร์ สิบเอ็ด
อืมค่ะ
ก็มันจะสะดวกเวลามาพามาชมดูอย่างนี้แหละนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนงานชิ้นใหม่ๆเวลาเราซื้อเข้ามา
ค่ะ
ก็จะไปแขวนไว้เป็นระยะหนึ่งที่ห้อง dining room
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารมาเรามาทานข้าวจะได้เห็นว่าอ๋อนี่มีงานใหม่เข้ามานะนะฮะแล้วก็พอเสร็จจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยเวียนลงไปสลับกับงานข้างล่าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีเวียนกันไปนะคะ แต่ว่านะคะ เกิดใครอยากจะเห็นแบบว่าเหลืองระทมก็ต้องขึ้นมาที่นี่เท่านั้น เพราะไม่ได้ลงเอาลงไปไว้ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่นั่งก่อนนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมคะ แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
Guest Star Art Show.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show กับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อดีกว่านะคะ
ตอนนี้นี่เรามานั่งอยู่ในอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้นี่เป็นในส่วนของอ่าที่รับรองลูกค้าใช่ไหมคะ
ก็เป็นชั้นสิบสอง ครับ Business Lounge นะก็จะเป็นห้องประชุมที่เราใช้เป็นที่ต้อนรับลูกค้าแล้วก็ประชุมกับลูกค้า
ค่ะ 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 แต่ก็มีงานศิลปะทุกที่เหมือนกันนะคะ นี่ไม่ได้ธรรมดา
อ๋อแน่นอนครับ ครับก็
ค่ะ
จะมีกระจายอยู่ทุกทุกพื้นที่ในออฟฟิศครับ
ค่ะ คราวนี้อยากจะถามเลยค่ะว่าโปรเจกต์ของ Tisco ต่อไปในเรื่องราวของวงการศิลปะเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ในฐานะที่เป็น private collection นะครับที่ก็เป็นที่สนใจนะของของหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันศึกษานะครับที่ศึกษาด้านศิลปะอย่างเช่นศิลปากรนะครับ
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ทางเราเองเนี่ยก็เปิดให้ทางสถาบันศึกษาหรือว่า
ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับเข้าชมเป็นหมู่คณะเนี่ยได้นะครับก็สามารถจะทำยื่นแจ้งมาที่ผมได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดให้ชมหลายกลุ่มแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านักศึกษานะฮะเพียงแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็อาจจะหายไปบ้างนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเราเราก็ตั้งใจจะเป็นที่ที่เก็บรักษา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานคอลเลกชันเหล่านี้เนี่ยเพื่อ
ค่ะ
เพื่อการศึกษาแล้วก็เพื่อเอ่อให้ให้คนของเราเองเนี่ยมีความเข้าใจในงานศิลปะด้วย
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าในทิสโก้เนี่ยงานทุกชิ้นจะมีข้อมูล
อือหือ
นะฮะ แปะอยู่ไว้นะครับว่าเป็นงานใช้เทคนิคอะไร
ค่ะ อือหือ
ศิลปินชื่ออะไรสร้างงานปีไหนนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติหรือเปล่านะฮะก็เพื่อให้มีความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าป้ายเหล่านี้เนี่ยข้อมูลบางทีก็เนื่องจากมันผ่านหลายคนดูนะฮะครับผมมารับดูแลทีหลังนะครับมันก็จะมีความแบบบางครั้งข้อมูลไม่ถูกต้องก็มีนะฮะ
อือหือ อือหือ
ไม่อัปเดตก็มีนะบางทีก็จะขาดเรื่องของข้อมูลประกอบนะ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างที่เราเดินคุยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
งานแต่ละชิ้นจะมี story ของเขานะครับ
ใช่ใช่
แล้วอนาคตเนี่ยอีกหลายๆปีแล้วใครจะมานั่งเก็บความรู้เหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็เลยมีโครงการอันหนึ่งนะครับที่จะจะจะ revamp ตัวเว็บไซต์หรือ database ของ art ของเรา
ค่ะ
นะฮะก็คือเริ่มต้นจากมีการตีราคาของงานว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยมีคุณค่ายังไงนะฮะจัดแบ่งเป็นกรุ๊ปๆนะฮะของศิลปินใหม่นะฮะของ Senior Artist
ค่ะ
ของ Master Artist ของศิลปินของยุคสมัยเงี้ยครับก็จัดเป็นจัดเป็น category ขึ้นมา
ค่ะ
นอกจากนี้ก็เริ่มมีการตีราคางานนะเพราะว่างานเหล่านี้เนี่ยต่อไปก็จะเริ่มมีการให้ยืมไปข้างนอกมากขึ้นเพื่อเผยแพร่เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องมีการทำประกันทำมูลค่าอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงเรื่องประกันนะเพราะเราดูแลดีอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราก็เป็นสถาบันการเงิน
ค่ะ
งานพวกนี้เราทำประกันไปเราก็ไม่รู้จะเคลมยังไง
ค่ะเคลมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ แต่คือคือเราไม่ได้ขาดเงินนะครับเป็นแบงค์นะฮะแล้วก็งานถ้าเสียหายประกันก็คงหางานชิ้นเดิมมาให้เราไม่ได้นะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องประกันเวลามันอยู่ในออฟฟิศสักเท่าไหร่
เห็นว่ามีคุณกิ๊กเคยมาด้วยนะคะใช่ไหมคะอาคุณกิ๊กเคยมาด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ครับงานงานครั้งนั้นเนี่ยก็ก็มีท่านที่มีชื่อเสียงในวงการศิลปะหลายท่านมีทั้งคุณกิ๊กมีคุณสมบัตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางอาจารย์จากศิลปากรนะครับ
ค่ะ
คุณศิวพรนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็มามาให้ความเห็นนะฮะเกี่ยวกับราคาที่ควรจะเป็นนะฮะอันนึงก็เป็นการอัปเดตมูลค่าของงานในในพอร์ตของเรา
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็ช่วยส่งเสริมให้วงการศิลปะด้วยนะครับเพราะว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยถ้างานของศิลปินถ้ามันมีมูลค่าที่สูง
ค่ะ
มันก็เป็นประโยชน์กับศิลปินใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาจะได้มี reference ว่า
ค่ะ
ออกงานในลักษณะแบบนี้ของเขาเนี่ยมันควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะอัปเดตเรื่องฐานข้อมูล
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิหอศิลปะพระรามเก้านะครับ
ค่ะ
ก็ทางอาจารย์พิทักษ์พลกับทีมงานนะครับก็เข้ามาดูเรื่องฐานข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็จะเลยทำไปถึง คิว อาร์ Code กับตัวเว็บไซต์ของเราให้ใหม่
อือฮึ ค่ะ
นะครับซึ่งก็คิดว่าภายในปีสองปีนี้ฮะก็จะ เว็บไซต์โฉมใหม่ของ Tisco Art Collection ก็จะเสร็จสมบูรณ์ออกมาสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาชมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านที่อยากจะมาชมงานจริงทำหนังสือขอเข้ามาเป็นหมู่คณะก็สามารถมาชมได้
ค่ะ ต้องมาตั้งแต่จับกลุ่มนาได้ตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะ
ก็เอ่อก็จริงๆก็ไม่ไม่มีข้อจำกัดนะครับแต่ว่าถ้าถ้ามาจำนวนน้อยๆแล้วมาบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในแง่ของคนพาชม
อือฮึ
อาจจะ
<laughs> ได้ค่ะ
หาเวลาลำบากนิดนึง
ค่ะ
ถ้ารวมมาเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็ยินดีจะให้ service นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ คือหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยโยว่านะคะที่เนี่ยมีความพร้อมและสมบูรณ์ในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ ที่อยากให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนใจศิลปะเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ สถาบันการศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสได้มาดู โดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าที่บอกค่ะเด็กๆก็จะได้มาเห็นผลงานของอาจารย์ระดับ master จริงๆ ได้เห็นแต่ละรุ่นนะคะ ได้เห็นได้แรงบันดาลใจในงานแต่ละแต่ละชิ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งสมมุตินักสะสม นักสะสมรุ่นใหม่ๆ หรือไม่ว่ารุ่นที่ผ่านมาแล้วก็ตามทีก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งที่ที่ได้จะได้มีโอกาสได้เห็นงานระดับ masterpiece จริงๆ หลายชิ้นงาน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้การเก็บสะสมงานด้วยนะคะ เพราะอันเนี้ยสำคัญมากๆ อย่างที่คือคุณไบอกว่าอย่างรูปบางรูป เมื่อเมื่อสมัยก่อน มันอาจจะเป็นรูปที่ไม่มีใครเขาเอา เป็นรูปที่เขาเหลือไว้แล้ว แต่เราเก็บ แต่ใครจะไปคิดวันหนึ่งว่าวันหนึ่งรูปที่ไม่มีใครเขาเอา มันเป็นรูปที่ทุกคนต้องการแล้วไม่มีให้อีกแล้ว มันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้หลายๆคนยกเชื่อว่าในในปัจจุบันนี้นะคะมีการสะสมงานในหลายรูปแบบ ทั้งชอบเองหรือแม้แต่บางคนก็เก็บไว้เก็บในลักษณะของเป็นการลงทุน
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่จะเก็บเพื่อการลงทุนการศึกษางานศิลปะเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ต่างกับการที่บอกว่าการเรียนหนังสือเลยนะคะ ต้องดูงานเยอะๆนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่มีงานที่ดีให้ดูก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่โยว่าจากโยว่าจากจุดเล็กๆแค่อยากแค่ต้องการที่อยากจะให้พนักงาน อยากจะให้มีพื้นที่ทางด้านศิลปะ ณ วันนี้มันกลับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ศิลปะที่สำคัญ ตรงนี้โยว่าทิสโก้อะทำเพื่อประเทศชาติอะมาก เพราะมันไม่มีแล้วนะคะ มันไม่มี คือคือที่บอกค่ะโยได้มีโอกาสไปต่างประเทศ และโยได้เห็นงานดีๆของคนไทยต้องไปอยู่เมืองนอก
อืม
แล้วโยสะเทือนใจ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลของเขาสนับสนุน โดยการที่มีงบให้ไปประมูลงานเอางานดีๆ
อืม
เอามาเก็บไว้ประเทศของเขา
อืม
แต่ณวันนี้เรากลายเป็นว่าเอกชนของเรา ทุกคนช่วยกันทำกันเอง
ครับ
ซึ่งซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่าเขาไม่ได้เพิ่งทำเขาทำมานานก่อนที่คนอื่นจะทำอีก ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณแทนประชาชนชาวไทย และคนในวงการศิลปะด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
แล้วก็ดีใจแทนพนักงานทุกๆคนที่บอกคุณคุณทำงานลาออกทำงานเขาก็ไม่รับแล้วแก่เกินไปนะฮะแล้วบอกว่านะคะโชคดีมากที่ได้อยู่รายล้อมกับกับทรัพย์สมบัติของชาติเพราะสุดท้ายอย่างเงี้ยต่อให้แค่ไหนอ่ะมันคือสมบัติของชาติถึงแม้ทิสโก้จะเก็บ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าของเหล่านี้มันคือการดูแลณช่วงเวลาชีวิตที่เรายังอยู่
ครับ
เพื่อคนต่อไปรุ่นต่อไปค่ะ
ครับ
ถ้าไงนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของสถานที่นะคะทิสโก้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ บริษัทคาเทอลิแอนส์ค่ะ ขอขอบคุณซีอาร์ทิสติกค่ะ ขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะ ขอขอบคุณโรงแรมอาริยาสมนะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ พบกับเราได้ใหม่ทางช่อง เก้า MCOT เอช ดี สามสิบ แห่งนี้ค่ะ และถ้าใครอยากจะมานะคะที่ทิสโก้นะคะก็ติดต่อได้ที่
ไพรัชครับ
คุณไพรัตน์นะคะ Facebook นะคะ ตามไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โยจะเอา Facebook นะขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ